อยากรู้จักกันให้วุ่น เปิดวาร์ป นิล นางฟ้าวอลเลย์บอลดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี อีกหนึ่งนักกีฬาน่ารักที่จะพาไปรู้จักในวันนี้มาจากประเทศตุรกีและเป็นกีฬายอดนิยมของชาติเช่นเคยนั่นก็คือวอลเลย์บอลที่ดินแดนแห่งนี้สร้างนักตบสาวสวยฝีมือดีขึ้นมาประดับวงการไม่เคยขาด ล่าสุด wonder kid วัย สิบเจ็ด ปีที่ชื่อว่า นิลเซราคายาน ตกเป็นเป้าสนใจของสื่อมวลชนและแฟนกีฬาลูกยางไม่น้อย เพราะนอกจากจะสังกัดทีมดังอย่างเบซิกตัสแล้วหน้าตาของเธอยังสวยสะกดใจชนิดกองเชียร์หนุ่มๆไม่เป็นอันดูเกมการแข่งขันเลยทีเดียว สำหรับนิลเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เล่นตำแหน่งลิเบโรเริ่มต้นอาชีพนักตบสาวกับทีมเยาวชนนิลูเฟเบเลดิเยซีก่อนจะย้ายมาร่วมทีมอิสตันบูล บี บี เอส เค เฟเนบาเชเทรัสโซและล่าสุดกับเบซิกตัสในฤดูกาลนี้ ในอินสตาแกรมนิคีออกนินเผยไลฟ์สไตล์ที่เหมือนเด็กสาววัยรุ่นทั่วไป ซึ่งเวลาว่างนอกเหนือจากการเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็มักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะร้านกาแฟและทะเลที่เธอไม่พลาดปล่อยความสดใสให้แฟนคลับได้รุมกดหัวใจอยู่เป็นประจำ